มรณเวชกรรม ตอน สันตัปปัคคี ภายในห้องประชุม ภาควิชา มรณเวชศาสตร์ อาจารย์ลีเดินเข้ามาหาโอบ
โอบ เคสที่ไปดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ค่อยได้เรื่องเลยครับอาจารย์
อะไรล่ะที่ว่ายังไม่ได้เรื่อง
คือแม่แย่ลงมากครับ แต่ลูกชายก็ยังไม่ยอมทำ Advanced Care Plan เอาแต่อ้างว่าเครียด
อย่างนี้ก็แย่สิ ถ้าไม่ได้วางแผนไว้ แล้วเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา ก็ต้องมาตัดสินใจอะไรกันตอนเร่งรีบ ลูกนี่แหละที่จะต้องมาเสียใจภายหลัง
ปราภิกาออกความเห็น
นั่นสิครับ ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลย แต่ก็พูดกับเขาไม่สำเร็จสักที
คุณรวิเขาจะรู้ไหมอะว่าที่หมอทำให้เขาเครียดอยู่เนี่ย มันมาจากความหวังดีทั้งนั้นเลย
วิลลา กล่าวขึ้นในขณะที่ศึกษาแผนผังครอบครัวของผู้ป่วย
งั้นให้ผมจัดเต็มแบบพี่ปาเลยไหมครับ
วิธีนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนหรอกนะคะ ครั้งที่แล้วพี่ปรารู้จักคุณสลินมานานมาก จนประเมินกันได้แล้วว่าจะต้องใช้ไม้ไหนถึงจะดี แต่ถ้าไปใช้แนวแข็งกับคนที่เรายังไม่รู้จักมากพอ บางครั้งก็อาจจะทำให้แยกกันไปทั้งสองฝ่ายนะคะ
อาจารย์ลีเตือน
อ๋อ อย่างนั้นแหละครับ แต่ถึงยังไงผมจะพยายามวางแผนให้ได้ครับ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปเพื่อตัวของเขาเอง แล้วก็ผู้ป่วยด้วยนะครับ
งั้นเราไปดูด้วยกันตอนบ่ายนะคะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยคงต้องไปดูอาแปะก่อน แล้วก็กลับมาตรวจแม่ของน้องแดอีกที
วินลาเสนอ
ดีเหมือนกัน พี่โทรไปเมื่อวาน ฟังดูแล้วเหมือนอาการคุณเนตตี้คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
ปราภิกาอธิบายเพิ่ม
พี่ปาครับ เด็กนักเรียนคนนี้ดูคุ้นๆนะครับ
โอบชี้ไปที่กล้องวงจรปิด
ลูกคุณสรินค่ะ เดี๋ยวพี่ไปดูเองว่ามีอะไรหรือเปล่า
ระหว่างทางที่ปาพิกากำลังเดินเข้าไปในตึกผู้ป่วย เธอได้พบกับลูกสาวของคุณสลินที่เพิ่งเสียชีวิตไป
สวัสดีค่ะ ป้าพยาบาล
เป็นยังไงบ้าง งานของคุณแม่เรียบร้อยดีไหม
ดีค่ะ มีญาติมาช่วยด้วย
หนูเข้มแข็งมากเลย ป้าภูมิใจในตัวหนูนะ และป้าก็คิดว่าแม่ก็คงภูมิใจในตัวหนูเช่นเดียวกัน
ขอบคุณมากนะคะ เพราะคุณป้า แม่ถึงได้เข้าใจเรื่องโรคแล้วก็จากไปอย่างสงบแบบนี้
แม่หนูเป็นคนเก่งที่ยอมรับได้ก็เพราะหัวใจที่แข็งแกร่งของเขาเอง หัวใจของความเป็นแม่ที่พร้อมจะทำเพื่อลูกเสมอ แล้วหนูคิดไว้หรือยังว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อไป
แม่ฝากให้หนูไปอยู่กับครอบครัวของคุณลุงค่ะ
ก็เป็นทางออกที่ดีนะ แล้วเรื่องเรียนล่ะ
หนูตั้งใจว่าจะเรียนต่อจนจบค่ะ แม่คงจะดีใจ เพราะเรื่องนี้เป็นความหวังของท่าน ขอบคุณคุณป้ามากนะคะ สำหรับเรื่องทุนการศึกษาที่ติดต่อให้หนู
ไม่เป็นไร ได้ยินหนูพูดแบบนี้ป้าก็ดีใจนะ
นี่ค่ะ
เด็กสาวส่งสมุดเล่มบางที่ล้วงขึ้นมาจากกระเป๋าถือส่วนตัวให้กับปาพิกา
หนูอยากนำมาให้คุณป้า
อะไรเหรอจ๊ะ
บันทึกของแม่ที่เขียนเอาไว้ก่อนจะจากไปค่ะ
ปลาพิการับสมุดเล่มนั้นมาแล้วค่อยๆเปิดดูทีละหน้าพร้อมอ่านเรื่องราวต่างๆของสลินที่เกิดขึ้นก่อนจะเสียชีวิต และหนึ่งในนั้นมีความรู้สึกในวันที่เขามาตรวจเป็นครั้งสุดท้าย น้ำตาของปลาพิกา ค่อยๆไหลหยดลงมา จนเมื่อถึงแผ่นสุดท้าย จึงส่งคืนให้กับ ลูกของสลิน
ขอบใจหนูมากนะที่นำมาให้อ่าน มันมีความหมายกับชีวิตป้ามากเลย
ป้าเก็บไว้เถอะนะคะ หนูอยากให้เรื่องราวของแม่เป็นกำลังใจในการทำงานของบุคลากรที่นี่ต่อไปค่ะ
แม้ว่าสมุดเล่มนี้เนี่ยจะมีคุณค่าเพียงใด แต่ก็คงไม่เท่ากับความทรงจำของหนูที่มีต่อแม่หรอก ป้าว่าหนูเก็บไว้เองเถอะ เอาไว้อ่านเวลาคิดถึงแม่นะ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างอีกครั้งนะคะคุณป้า
อาจารย์ลี โอบ และวินลา เดินไปตรวจเยี่ยมผู้ป่วยที่ตึกเทพาหนึ่งในงานประจำที่ต้องทำทุกวันซึ่งในขณะนี้ อัตราการครองเตียง ยังคงเต็มและแน่นเหมือนเช่นเคย
สวัสดี ตีน้อย วันนี้คุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
แพทย์หนุ่มทัก
ไม่ได้นอนเลยครับคุณหมอ อ้าว เกิดอะไรขึ้นล่ะ อาป้าเป็นห่วงอาม่ามาก บ่นแต่ว่าอยากจะกลับบ้านทั้งคืนเลยครับ
แล้วนี่ ใครดูแลคุณแม่ที่บ้านคะ
ผมก็วิ่งวิ่งไปไปกลับกลับครับ เดี๋ยวถึงเวลาก็ต้องไปป้อนข้าว อาบน้ำ พลิกตัวให้อาม่า พอเสร็จก็กลับมาที่โรงพยาบาล เผื่ออาป้าจะเรียกใช้อะไร
ตีน้อยไม่ต้องไปโรงเรียนเหรอ
<laughs> ไม่มีเงินเรียนหรอกครับ ตั้งแต่อาป้าไม่สบาย บ้านเราก็ไม่มีรายได้ เงินที่เฮียนินส่งมา แค่ค่ากินกับค่ายาก็หมดแล้วครับ
แล้วมีหนี้สินด้วยหรือเปล่า
ก็มีนิดหน่อยครับ เพราะช่วงเนี้ย อาการของอาป้าหนักขึ้น อาหารจากที่เคยทำเองได้ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นซื้อนมมาเสริม เงินก็เลย ไม่ค่อยพอครับ
อาเจง
อาเจง
ผู้ป่วยละเมอออกมาเบาๆ
คุณพ่อกับคุณแม่คงไม่เคยอยู่ห่างกันเลยสินะ
ใช่ครับ ตั้งแต่เกิดมา ผมไม่เคยเห็นอาป้าไปค้างที่ไหนเลยนะครับ ทุกวันจะต้องกลับมากินข้าวเย็นที่บ้านด้วยกันตลอด แล้วยิ่งอามาไม่สบายด้วยแล้ว ท่านก็ยิ่งเป็นห่วงหนัก เมื่อก่อนก็ต้องเป็นคนเช็ดตัวให้เอง แต่พักหลังทำไม่ไหว ผมก็เลยมีโอกาสได้มาทำแทนครับ
แล้วคุณพ่อเคยสั่งเสียอะไรไว้บ้างไหมคะ
อาป้าบอกผมอยู่เสมอว่า ถ้าวันที่จะเป็นอะไรไป อย่าพาอาป้าไปไหน เพราะอาป้าอยากอยู่กับอาม้าจนถึงลมหายใจสุดท้าย
แปลว่าถ้าคุณพ่อไม่ไหว จะขอเสียที่บ้านอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ก็ ก็น่าจะใช่ครับ
หูยโรแมนติกจังเลยนะคะ
วินลา กล่าวอย่างซาบซึ้ง
แต่ผมเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวครับ
เรื่องอะไรคะ
ถ้าถึงวันนั้นจริงๆ สมมุติว่าถ้าอาป้าเหนื่อยขึ้นมามากๆ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทนดูได้ยังไง
เดี๋ยวเรื่องนี้หมอจะช่วยเองค่ะ เรามาพยายามทำให้ท่านสามารถอยู่ได้อย่างสบายที่สุดกันเนาะ
ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ตีน้อยยกมือไหว้ทีมผู้รักษาทุกคน
อาป้าจะได้กลับบ้านไหมครับ
อาการคุณพ่อเริ่มดีขึ้นแล้ว ถ้าท่านอยากกลับขนาดนี้ หมอคงไม่ห้ามไว้ค่ะ แต่หมอจะขอปรับยาทั้งหมดที่เคยใช้ มาให้ทางสายอาหารนี่ละกันนะคะ และอีกอย่าง หมอจะให้ยืมเครื่องออกซิเจนกลับไปที่บ้านด้วย เพราะว่าท่านอาจจะต้องใช้เกือบตลอดเวลา คงลำบากตีน้อยหน่อยนะ
เรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอกครับ ผมดีใจที่ได้ดูแลอาป้ากับอาม้า เพราะถ้าเกิดไม่มีพวกท่านทั้งสองคน ก็คงไม่มีผมมายืนอยู่ตรงนี้หรอกครับ
ช่วงสายภายในห้องประชุมภาควิชามรณเวชศาสตร์
อาจารย์คะ พี่สอบถามอาการเบื้องต้นของคุณเนตตี้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เธอรออยู่ในห้องตรวจค่ะ
ราพิการายงานหลังจากที่ทั้งหมดกลับเข้ามาในภาควิชา
อย่าตกใจนะคะ
เรื่องอะไรเหรอคะพี่ปลา หนูขอไปด้วยนะ
อยากเล่นกับน้องแดอะ
วินลาพูดถึงเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่มีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา
อาจารย์ฝากโอบสรุปรายงานคุณพ่อตีน้อยด้วยนะ
หลังสั่งการ อาจารย์ลีและพยาบาล จึงเดินไปที่ห้องตรวจระหว่างทาง พวกเขาเห็นสาวน้อยในชุดกระโปรงสีชมพูมาดักรออยู่แต่ไกล ซึ่งบัดนี้เธอทั้งยิ้มและหัวเราะอย่างล่าเริง จากนั้นจึงวิ่งหลบเข้าไปในห้อง
แม่คะ แม่คะ หมอมาแล้ว
ลูกสาวรีบรายงานและบังคับให้ผู้เป็นแม่อุ้มเธอเอาไว้
จ๊ะเอ๋เจอแล้ว
วินลา วิ่งตามน้องเดเข้ามา
หลบน้าล่ะคะ อุ้ย
แต่ต้องตกใจกับสภาพของผู้ป่วยที่อยู่ตรงหน้า
สวัสดีค่ะคุณเนตตี้ คุณดูผอมลงมากเลยนะคะ
อาจารย์ลีกล่าวทักทายเนตตี้พริตตี้เก่าที่เคยสวยจนเป็นที่หมายปองของบุรุษมากมาย แต่บัดนี้ร่างกายกลับโดนทำลายด้วยอาการของโรค เอส แอล อี ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทำให้ผมร่วง ผิวหยาบกระด้าง ใบหน้ามีผื่นแดง ปากเกิดเป็นแผลพุพอง ถึงแม้ว่าบริเวณแขนขาจะยังบวม แต่ก็เห็นได้ชัดว่าเธอซูบผอมลงอย่างผิดปกติ เอส แอล อี คือภาวะโรคชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำปฏิกิริยาต่อต้านกับเนื้อเยื่อของตนเอง
ช่วงนี้โรคกำเริบมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ผู้ป่วยตอบกลับมา
คุณเนตตี้ยังกินยาอยู่ใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ แต่อาจารย์คงทราบแล้วว่ากินไปก็ไม่ได้ผล
แล้วคุณได้ทานอาหารตามที่พยาบาลแนะนำด้วยหรือเปล่า
ปราภิกาถามขึ้น
ค่ะ ก็ตามนั้น
เนตตี้ตอบแบบไม่เต็มปากเต็มคำ
ถ้าดูแลเต็มที่แล้วอาการยังเยอะขนาดนี้ แสดงว่าคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
แปลว่า ฉันคงจะ
ผู้ป่วยเริ่มมีดวงตาช้ำๆตามด้วยน้ำตาที่ค่อยๆไหลริน
ไม่เอานะคะ ร้องไห้อีกแล้ว ใครแกล้งคะ หนูอยู่กับแม่แล้วนะคะ
น้องแดปลอบใจและเช็ดน้ำตาให้แม่ด้วยมือของเธอพร้อมทั้งโอบกอดผู้ที่แสนรักไว้ในอ้อมแขนเล็กๆ
จะสงสารก็แต่เจ้าตัวเล็กนี่แหละค่ะ จะอยู่ต่อไปยังไง
เนตตี้รูปหัวผู้เป็นลูกเบาๆทำให้น้องเดย์ซบหน้าเข้าที่ไหล่อย่างคุ้นเคยและส่งรอยยิ้มออกมาอย่างมีความสุข
แม่จะอยู่กับหนูตลอดไปนะคะ
ในช่วงบ่าย อาจารย์ลีและปราภิกาติดประชุมด่วน ฟรอยก็ยังคงวุ่นวายกับงานวิจัยที่ติดพัน จึงเหลือแค่โอบและวินลาที่ไปติดตามผู้ป่วยของแผนกอายุรกรรม เมื่อมาถึงห้องพิเศษคู่หมายเลขแปด พยาบาลแจ้งให้ทราบว่าคุณน้าที่อยู่เตียงหนึ่งเดิมได้เสียชีวิตลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดังนั้นในห้องจึงเหลือผู้ป่วยรายเดียวเท่านั้น โอบรับทราบแล้วจึงเปิดม่านของเตียงสองเข้าไป ครั้งนี้เขารู้สึกแปลกใจที่พบผู้ป่วยนอนหายใจรวยรินอยู่บนเตียงแต่เพียงผู้เดียว
หืมคุณลวิไปไหนล่ะครับ
แพทย์ถามถึงอาการของผู้ป่วยหลังจากทำการตรวจร่างกายของเธอจนเสร็จ
อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าคะ เห็นปิดไว้ตั้งแต่เข้ามา
พยาบาลเจ้าของพื้นที่ตั้งสมมติฐาน
เออนี่พวกเราก็มากันตั้งนานแล้ว เขาเป็นอะไรข้างในหรือเปล่าครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ลองเรียกเอง
แต่ยังไม่ทันที่วินลาจะได้เอ่ยถาม ผู้ที่กำลังตามหาอยู่ก็เปิดประตูออกมา
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่า ไม่ได้เป็นอะไร พวกคุณมีอะไร
ลวิตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย
คุณหมอมาเยี่ยมค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่อยากจะคุยกับคุณด้วย
แต่ฉันไม่อยากคุย
คือหมออยากจะชวนวางแผนให้คุณป้านะครับ เพราะตอนนี้อาการของท่านไม่ค่อยดีครับ
โอบแจ้งจุดประสงค์ที่ต้องการ
จะต้องวางแผนอะไรกันเยอะแยะคะ หมอเจ้าของไข้ก็ทำไปแล้ว เขารักษาแม่ฉันอยู่
นั่นก็ส่วนหนึ่งครับ แต่อีกส่วนคือการวางแผนข้างหน้าว่า เมื่อไหร่ที่คุณป้าแย่ลง จะให้หมอช่วยแค่ไหนยังไงครับ
ก็นี่แม่ฉันยังดีอยู่ ให้ถึงจุดนั้นก่อนแล้วค่อยคิดค่ะ
ลวิเริ่มเสียงดังมากขึ้น
แต่ แต่ถ้าเราได้คิดล่วงหน้าไว้บ้าง จะไม่ดีกว่าหรอครับ เพราะว่าถ้าเกิดวันนั้นมาถึง มันอาจจะฉุกละหุกแล้วคุณก็อาจจะ
โอ๊ย นี่มันจะอะไรกันนักกันหนาคะ หมอขึ้นมาทุกครั้งก็มาแช่งให้แม่ฉันตาย รู้ไหมเจอหน้าหมอที่ไรเนี่ย ฉันเครียด ฉันปวดหัว คนเรามันจะต้องอยู่ด้วยความหวังว่าญาติที่จะป่วยเนี่ย จะต้องดีขึ้น ถ้าไม่หวังจะพามารักษาทำไม หมอคนอื่นเขาก็ช่วยมีแต่หมอนี่แหละ ที่มาบอกว่าแม่ฉันจะต้องตายอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าตอนนี้อาการของคุณป้าไม่ดีจริงๆนะคะ ไม่ว่ายังไงเนี่ย เราก็รักษากันเต็มที่อยู่แล้ว คุณหมอก็แค่อยากให้เผื่อใจแล้วก็คิดล่วงหน้าไว้บ้าง ถ้าผลการรักษาไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะคะ
วินลาช่วยอธิบาย เสียงร้องออกมาดังลั่น
พอหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากจะพูดเรื่องความตายเข้าใจไหมออกไปออกไปเลยนะออกไปให้หมดแล้วก็ไม่ต้องมาดูแลแม่ฉันอีกออกไป
ละวี
ออกไป
เริ่มปาข้าวของทุกสิ่ง ที่อยู่ในสายตาอย่างพังพินาศพยาบาลประจำหอผู้ป่วยรีบมาดึงตัวโอบออกมาจากสถานการณ์อันคับขันด้วยความทุลักทุเล
คุณหมอกลับก่อนเถอะค่ะเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาจัดการกันใหม่
โอบเดินกลับเข้าภาควิชาโดยไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว เขานั่งนิ่งและเหม่อลอย ดวงตาว่างเปล่า ไม่มีเงาแห่งความรู้สึก หรือความคิดใดๆสะท้อนออกมาเลย
หมอโอเคไหมคะ
วินลาถาม แต่ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้เกิดขึ้น ผ่านไปสิบนาที ประตูห้องสำนักงานถูกเปิดเข้ามาอย่างรีบร้อน
โอบ เป็นยังไงบ้างคะ
อาจารย์ลีถามขึ้น พร้อมกับดึงเก้าอี้มานั่งข้างๆ
เออ ผม ผมไม่ได้เป็นอะไรครับอาจารย์ลี
หมอรู้สึกยังไงก็บอกพวกพี่ได้นะคะ
ปราภิกานั่งลงอีกด้าน
ก็แค่ตกใจแล้วก็
โอบหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง
คิดว่า แล้วเราจะช่วยคุณป้ายังไงดีครับ
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ ถ้าลูกสาวเขาไม่พร้อมที่จะวางแผน ก็ไม่ต้องไปบังคับ เราคงช่วยทุกคนไม่ไหว ถ้าทำไม่ได้ เราก็ยอมรับว่าทำไม่ได้ ทุกคนย่อมเป็นไปตามกรรมของตนเอง
อาจารย์ลีกล่าวตอบ
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ถ้า
หมอคิดว่าถ้าได้ย้อนเวลากลับไปเหตุการณ์เมื่อสักครู่อีกครั้ง อยากจะแก้ไขเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ปราภิกาถาม
คือ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้อาจารย์ลีไปด้วยครับ เพราะคงคุยกับเขาได้ดีกว่าผม
แต่บริบทนั้นอาจารย์ก็ไปไม่ได้ค่ะ ถ้าเอาเฉพาะที่ตัวโอบคิดล่ะ คิดว่ามีอะไรที่ โอบทำไปไม่ดีบ้างไหม
ก็ถ้าผมมีประสบการณ์มากกว่านี้ เรื่องคงไม่เป็นแบบนี้ครับ
โอบ โอบอย่าโทษตัวเองในวันที่ต้นทุนชีวิตยังต่ำเลยนะ อาจารย์เชื่อว่าในวันนี้ วันที่โอบมีต้นทุนเพียงเท่านี้เนี่ย โอบทำเต็มที่ที่สุดด้วยความสามารถที่มีแล้ว วันข้างหน้าเมื่อต้นทุนของเราสูงขึ้น มันแน่นอนที่เราจะทำอะไรหลายอย่างได้ดีขึ้น แต่โอบอย่าลืมว่าที่โอบเก่งขึ้นมาได้นั้น ก็เพราะว่าเรามีประสบการณ์ของวันนี้ที่ได้เรียนรู้ ความสำเร็จและความล้มเหลว มันไม่มีอะไรถูกหรือผิด และมันก็ไม่ได้ดีหรือชั่ว มันเป็นแค่เพียงประสบการณ์ ที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นเท่านั้นเอง
ขอบคุณครับ อาจารย์ลี
โอบเริ่มมีรอยยิ้มเล็กๆออกมา
งั้นสุดท้าย ขอสามคำสำหรับวันนี้ค่ะ
วินลา ยื่นปากกาด้ามโตให้แทนไมโครโฟน พร้อมส่งยิ้มแสนสวยเป็นกำลังใจ
ช่างหัวมัน
โอเค มา ทุกคนเรามาพร้อมกันค่ะ ฉลองให้กับการเติบโตของนายแพทย์โอบกัน
พยาบาลสาว ร้องเรียกบุคลากรให้ยืนขึ้น จากนั้นเธอจึงตะโกนเสียงดังออกไปว่า
วันที่บ้าบ้าวันที่งี่เง่า
ปราภิกายื่นมือของเธอเข้ามาจับมือของรุ่นน้องที่ส่งเข้ามากลางวง
วันที่ร้ายๆ
อาจารย์ลีร่วมสมทบ
วันที่โคตรเซ็ง
โอบตะโกนพร้อมวางมือไว้บนสุด
ช่างหัว
ช่างหัวมัน
มัน
เอ่อ คุณหมอครับ มันอ่านว่าอะไรครับ ชื่อตอนสี่เนี่ย
อ่านว่าสันตัปปัคคีครับ
แล้วแปลว่าอะไรฮะ
มันคือไฟชนิดหนึ่งอะครับ เป็นไฟที่อยู่ในร่างกายอะครับ เป็นไฟที่ให้ความอบอุ่นให้ชีวิตกับร่างกายของเราอะครับ อยากให้อยากให้ตอนนี้ก็คือเป็นตอนจบที่ดีว่าผู้ป่วยที่เป็นธาตุไฟเนี่ยครับก็สามารถที่จะก้าวข้ามไปได้ แต่พอมาอ่านทบทวนอีกทีนึงนะครับ ก็จะรู้ว่าบางทีคนธาตุไฟเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้น และน้อยที่จะเป็นอย่างนั้นครับ ก็เลยชั่งใจว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดี สุดท้ายเนี่ยอยากเสนอความจริงมากกว่าว่าในบริบทที่เจอจริงๆในสังคมเนี่ยมันมักจะเป็นยังไงอะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าให้จบในแบบที่อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้จบแบบ happy ending อะครับ แต่นั้นน่ะคือความจริงอย่างหนึ่งที่เราจะเจออะครับ
อืม ผมมีความสงสัยนิดนึง ในในซาวซีรีส์ตอนเนี้ย เหมือนมีการพูดถึงอะไรนะ Advanced Care Plan
Advanced Care Plan นะครับ ก็คือเป็นแผนครับในการดูแลตัวเองล่วงหน้าครับ ก็คือเป็นแผนการอย่างหนึ่งครับ ที่เราจะได้ทบทวนนะครับว่าในวันข้างหน้าเนี่ย ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ย เราอยากจะให้คนรอบข้างแม้กระทั่งครอบครัวหรือว่าหมอเนี่ยครับทำยังไงกับตัวเองอะครับ
เตรียมการ
ใช่ครับ
ล่วงหน้านี่คือแค่ไหนฮะ
ก็มันมีตั้งแต่ระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลอะครับ ถ้าเป็นระยะใกล้ๆอะครับ อันนี้อาจจะต้องให้บุคลากรทางการแพทย์ช่วยด้วยนิดนึงว่าในระยะใกล้ๆเนี่ยเขาจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาได้บ้างครับ เช่นสมมุติว่าเขาอาจจะเริ่มกินไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยครับ ก็จะมาวางแผนกันว่าเขาอยากจะใส่สายทางจมูกเพื่อจะให้อาหารไหม หรือว่าถ้าสมมติว่ามีน้ำในช่องท้องเนี่ยครับก็จะมาวางแผนกันว่าเออเราจะอยากทำการเจาะเอาน้ำออกไหมอันนี้ก็เป็นแผนในระยะใกล้ๆนะครับส่วนแผนในระยะไกลเนี่ยก็อาจจะมองไปถึงจุดสุดท้ายเลยอะครับว่าถ้าวันหนึ่งเกิดร่างกายไม่ไหวจริงๆหายใจไม่ไหวอยากจะให้คุณหมอใส่ท่อช่วยหายใจไหมหรือว่าถ้าสุดท้ายเลยคือหัวใจหยุดเต้นไปอย่างเงี้ยครับอยากจะให้ปั๊มหัวใจขึ้นมาหรือเปล่าครับจริงๆแล้วแผนการดูแลล่วงหน้าครับเราไม่ได้ดูแลเฉพาะทางด้านร่างกายนะครับอย่างอย่างที่จุดประสงค์สำคัญของ Palliative เลยอะครับว่าเราไม่ได้ดูแลเฉพาะทางด้านมิติทางด้านร่างกายเรายังมีมิติอื่นอีกนะครับเช่นการวางแผนดูแลล่วงหน้าเนี่ยครับเราจะรวมไปถึงตั้งแต่การได้ทบทวนเลยอะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยเรามีความหมายของการเกิดมาว่าอะไรเราสามารถที่จะเติมเต็มความหมายนั้นหรือยังแล้วก็เราสามารถที่จะจัดการเรื่องทั้งหมดที่ค้างคาหรือว่าที่ยึดเหนี่ยวเราไว้เนี่ยได้จบสิ้นหรือยังนะครับ
เหมือน
อันนี้ก็
เหมือนใครยังไม่ได้ทำพินัยกรรมก็ทำซะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในในกระบวนการของการวางแผนนี้ด้วยนะครับที่จะต้องทบทวนถึงเรื่องนั้นด้วยอะครับ
มีแบบเขียนนงเขียนโน้ตกันเลยไหมครับ
มีครับในปัจจุบันครับคืออยากส่งเสริมครับว่าให้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรมาเลยครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการพูดด้วยคำพูดเฉยๆเนี่ยพอวันเวลาที่ผ่านไปอะครับบางทีหลายๆคนก็เริ่มไม่แน่ใจว่าเอ๊ะวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะเราพูดกันว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามีการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาเลยเนี่ยก็จะดีกว่าแล้วก็ในปัจจุบันนะครับกฎหมายในประเทศไทยครับเราก็ให้การยอมรับแล้วอะครับในเอกสารที่เราจะเขียนว่าเราต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าชื่อภาษาอังกฤษนะครับจะเรียกว่า living will ครับซึ่งตัว living will เนี่ยเป็นเอกสารทางการแพทย์ที่กฎหมายเนี่ยยอมรับแล้วว่าให้แพทย์ที่ดูแลรักษาเนี่ยปฏิบัติตาม living will ที่ผู้ป่วยได้เขียนมาครับซึ่งต้องบอกว่าเอกสารอย่างนี้จริงๆเนี่ยยอมรับทางกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจว่าการเขียนเนี่ยเขียนยากไหมเขียนถูกไหมหรือว่าจะต้องมีมีพยานไหมต้องมีอะไรประกอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้หลายๆท่านเนี่ยครับอาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นสักทีนึงนะครับย้ำอีกทีนึงครับว่าไม่ใช่พินัยกรรมนะครับเป็นเกี่ยวกับการดูแลร่างกายแล้วก็ทางการแพทย์เท่านั้นนะครับ
ก่อนที่เราจะจากไป
ใช่ครับเป็นการวางแผนก่อนที่จะถึงวันที่ไม่สามารถที่จะวางแผนได้ด้วยตัวเองนะครับ
อืมเอกสารเมื่อกี้ชื่ออะไรนะฮะแล้วแล้วแล้วมันจำเป็นแค่ไหนที่จะต้องเขียนต้องทำหรือ เพื่อบอกถึงครอบครัวครับ
เอกสารเมื่อสักครู่เนี้ยครับ ชื่อว่า Living Will นะครับ ก็คือความตั้งใจในการมีชีวิตอยู่อะครับ ว่าเราต้องการที่จะมีชีวิตอยู่แบบไหน ซึ่งมีความสำคัญมากครับที่อยากให้ทำ เป็นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไม่ทำเนี่ย แล้วเกิดวันหนึ่งเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น หรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ผู้ป่วยอะครับไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เอง ภาระทั้งหมดอะครับจะตกไปที่ครอบครัวหรือว่าตกไปที่ลูกหลานนะครับว่าจะต้องมาเป็นผู้ตัดสินใจแทน ซึ่งการตัดสินใจนั้นนะครับ ต้องบอกจริงๆเลยว่ามันสร้างความกดดัน สร้างความลำบากใจให้กับผู้ที่ตัดสินใจอย่างมาก คืออาจจะ อาจจะตั้งแต่ว่าเขาควรจะตัดสินใจยังไง ถ้าสมมุติว่าเขาตัดสินใจว่าไม่ช่วย เขาจะกลายเป็นคนอกตัญญูไหม
โอ้โห
อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมัน มัน มันลำบากใจในการตัดสินใจอะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยอะครับเป็นคนตัดสินใจเอาไว้ก่อนเองเลยอะครับ มันจะทำให้ครอบครัวเนี่ยครับมีความเข้าใจมากขึ้นว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาเนี่ย เขาควรจะทำยังไงเพื่อให้ตรงตามความต้องการของผู้ป่วยมากที่สุดอะครับ
ค่อนข้างชัดเจนฮะ โอเคครับ เดี๋ยว หลังจากตอนนี้ผมต้องไปนั่งเขียนอะไรบางอย่างนะครับคุณหมอ ขอบคุณคุณหมอมากครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับ <chuckles> ยินดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม ผลิตโดย Charoen ชาแนล และห้างหุ้นส่วนสามัญสุขสลัน ขอขอบคุณผู้ประพันธ์ นายแพทย์พินโยศรีวีรชัย และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์บริรักษ์ศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล สามารถติดต่อสั่งซื้อหนังสือได้ทาง Facebook Fanpage ศิริราช PalliativeCare Center หรือที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป โดยรายได้จากการจัดจำหน่ายจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยในระยะท้าย และเพื่อกิจกรรมต่างๆของศูนย์บริรักษ์
ศิริราชสัมพันธ์ คือหลักประกันสัญญา สัมพันธ์บรรสานศรัทธารักราชบิดาสถาบันเรา